ขณะที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีนะคะถูกกำหนดให้เป็นวันประมงไทยแห่งชาติ วันนี้ทางด้านชาวประมงนะคะออกมาวิงวอนรัฐบาลชุดใหม่ให้มีการพิจารณาเกี่ยวกับบทลงโทษที่พบว่ารุนแรงเกินกว่าเหตุนะคะพร้อมกับระบุว่าทุกวันนี้ชาวประมงก็เจอปัญหาเรื่องของต้นทุนของอาชีพที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำให้ชาวประมงเหล่านี้นะคะต้องมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดค่ะ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปีนะคะจะเป็นวันประมงแห่งชาติค่ะซึ่งปีนี้ชาวประมงมีการขอฝากความหวังในการแก้ไขปัญหาประมงไปยังรัฐบาลใหม่ปรับเปลี่ยนให้มีความเหมาะสมกับบริบทการทำการประมงในประเทศโดยเฉพาะบทลงโทษที่มีความรุนแรงเกินกว่าเหตุเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ประกอบอาชีพชาวประมงที่ต้องเสี่ยงภัยอยู่ในทะเลซึ่งปัจจุบันพบว่าประมงไทยเองก็ต่างหาวิธีการในการลดต้นทุนทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด โดยนายสุรัตน์รัตนสิธรเจ้าของเรือประมงนะคะเรือนอลาภประเสริฐบอกว่าเนื่องในวันประมงไทยปีนี้อยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนถึงความเหมาะสมกับบริบทการทำประมงในประเทศโดยเฉพาะบทลงโทษที่มีความรุนแรงเกินกว่าเหตุเพราะทุกวันนี้ชาวประมงต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากเดือดร้อนมาโดยตลอดโดยเฉพาะการลดต้นทุนนะคะในอาชีพอย่างเช่นกรณีของถังแก๊สคอมโพสิตที่มีการกำลังเรียกเก็บจากผู้บริโภคหลังจากมีการส่งเสริมให้ใช้ปรากฏว่าเมื่อมีการนำมาใช้ก็รู้สึกปลอดภัยนะคะเรื่องของการหุงต้มบนเรือประมงแม้ว่าแต่ละเดือนจะต้องมีการเพิ่มจำนวนถังหากเทียบกับถังเหล็กแบบเดิมถังแก๊สคอมโพสิตก็มีความสะดวกและที่สำคัญปลอดภัยรวมทั้งยังสามารถลดต้นทุนหลายอย่างได้อีกด้วย พร้อมกันนี้นะคะบอกว่าอยากจะให้ทางด้านของหน่วยงานพิจารณาเรื่องของการเรียกเก็บถังในส่วนดังกล่าวอีกทั้งยังสามารถลดเรื่องของความมั่นคงบนบกอีกด้วยซึ่งบอกว่าที่ผ่านมานะคะมีการเลือกที่จะใช้ถังแบบไหนเพื่อความสะดวกของผู้บริโภคซึ่งชาวประมงส่วนมากต่างเรียกร้องขอมีการใช้ถังแก๊สคอมโพสิตเพราะมีความเหมาะสมในการใช้ช่วงของการออกประมงในทะเลขณะที่ย่านอื่นๆนะคะอย่างเช่นการประกอบเรือแต่ละลำนะคะก็มีความพยายามในการที่จะหาวัสดุที่มีความคล้ายกับไม้มากที่สุดและทนกว่าไม้ยึดอายุการใช้งานได้ดีและสามารถใช้งานได้จริงแถมยังลดต้นทุนนะคะแม้ว่าที่ผ่านมาบอกว่าจะมีการหาวิธีการโดยเฉพาะนำเทคโนโลยีต่างๆนะคะเข้ามาช่วยในการประกอบเรือประมงขึ้นใหม่แต่ละลำเพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายรวมไปถึงการเพิ่มระยะเวลาในการใช้งานของเรือที่มีการประกอบขึ้นใหม่ด้วย รวมไปถึงปัญหาแรงงานนะคะที่ปัจจุบันก็พบว่ามีการนำกฎหมายนะคะเข้ามากำกับดูแลแรงงานในเรือประมงซึ่งยอมรับว่าส่วนใหญ่เรือประมงต้องใช้แรงงานจากต่างด้าวนะคะที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยซึ่งถือว่ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะในการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆในการยื่นขออนุญาตแรงงานเหล่านี้ที่ต้องมีความจำเป็นนำเข้ามาทำงานในภาคส่วนของธุรกิจประมง นอกจากนี้นะคะบอกว่าได้มีการหารือเรื่องของการจัดการนะคะในธุรกิจเรือประมงให้มีความอยู่รอด ซึ่งในวันประมงแห่งชาตินะคะปีนี้ก็เลยมีการฝากประเด็นต่างๆ ไปถึงนายกรัฐมนตรีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้มีการเห็นใจผู้ประกอบการธุรกิจเรือประมงนะคะในพื้นที่โดยเฉพาะประเทศไทยนะคะในพื้นที่ภาคใต้มีเรือประมงอยู่เป็นจำนวนมากที่ผ่านมาเจอปัญหานะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายในธุรกิจเรือประมงค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนของการออกเรือนะคะในแต่ละครั้งมีความจำเป็นโดยเฉพาะค่าเชื้อเพลิงต่างๆนะคะที่ถือว่าเป็นต้นทุนที่สำคัญในธุรกิจนี้จึงได้ออกมาเรียกร้องนะคะในช่วงของวันประมงแห่งชาติให้ช่วยเหลือชาวประมงกลุ่มนี้ด้วยค่ะ